คุณสองคนไม่ได้พูดไม่ได้คุยกันนานแล้ว เวลานี้เขายังรู้สึกดีกับคุณไหม เขายังคิดถึงคุณไหม คนคนนี้ของคุณที่มีประเด็นต่อกัน ไม่ได้พูดไม่ได้คุยกัน ต่างคนต่างอยู่ต่างคนต่างนิ่ง ต่างคนต่างมีทิฐิ แล้วในใจเขายังคิดถึงคุณไหม คนคนนี้เป็นคลิปแรนดอมเป็นดวงโดยรวม ในใจเขายังมีคุณไหม5ใบนะ เป็นคลิปแรนดอมนะ เขาคิดถึงคุณนะ คิดถึงคุณมากมายคนคนนี้ ชาวธาตุดินประสบกันก่อน เขายังรู้สึกดีกับคุณมากๆคนคนนี้ เขาคิดถึงคุณใต้สำรับชาวธาตุดิน เขาคิดถึงคุณจริงๆ พลังงานไพ่ของคุณ เขาคิดถึงคุณมากนะคนคนนี้ เขาคิดถึงเรื่องราวที่ผ่านมา เขาลืมไม่ได้ เขาลืมไม่ลงคนคนนี้ จากการที่ไม่พูดไม่คุยกัน เวลานี้เขาคิดถึงคุณมากนะ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู Nine of Wands The Lover เขายังรักคุณนะ เขายังคิดถึงคุณ เขายังรักคุณมากๆคนคนนี้ เขาไม่เคยลืมคุณ The Lover เขารักคุณมากนะ The Lover คนคนนี้เขาไม่เคยลืมคุณ คุณอยู่ในใจเขาตลอดเวลา ที่ผ่านมาจากการที่มีประเด็นต่อกัน จากการเขาเดินออกจากคุณไป เขาไม่เคยมีความสุขเลย คนคนนี้ เขามีความอึดอัดทุกข์ทรมานทุกสิ่งทุกอย่าง เขามีความทุกข์มากมายจากการที่เดินจากคุณไป จากการที่ห่างเหินจากคุณไป คนคนนี้เขาไม่เคยมีความสุขเลยแปดดาบเมถุนตุลกุมธาตุลม เขามีแต่ความทุกข์ทรมาน คนคนนี้ชาวธาตุลม ณ เวลานี้เขาส่องคุณ เขาส่องคุณมากนะ เขาส่องคุณทางโซเชียล คนคนนี้ เขาคิดถึงคุณ เขาไม่เคยลืมคุณ เขายังรู้สึกดีคุณตลอดเวลา คนคนนี้ <coughs> ชาวธาตุดินประสบกันก่อน เขารู้สึกดีคุณนะ เขาไม่เคยลืมคุณ ชาวธาตุดิน Justice คุณคนที่ตรงไปตรงมา คุณคนที่รักความยุติธรรม คุณเป็นคนที่อยู่ได้ด้วยตัวเอง คุณคนที่ตรงไปตรงมา Justice เรามาขยายไพ่กันนะ เขาคิดถึงคุณนะ เขาไม่เคยลืมคุณ คนคนนี้เขาไม่เคยลืมคุณ ชาวธาตุดิน เขาทบทวนเรื่องราวที่ผ่านมา เขาอยากอยู่กับตัวเอง คนคนนี้เวลานี้เขาอยากอยู่กับตัวเอง เขาทบทวนเรื่องราวที่ผ่านมามากมายคนคนนี้ ชาวธาตุลมเมถุนตุลกุม สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถือ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเคารพรับรู้ทุกสิ่งทุกอย่างเรื่องราวของคุณสองคน The Hierophant เขารู้สึกดีกับคุณตลอดนะ คนคนนี้เขาไม่เคยลืมคุณ คนคนนี้ชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีน ที่ผ่านมาคุณมีการทะเลาะกัน มีความไม่เข้าใจกัน ต่างคนต่างออกจากกัน ต่างคนต่างหันหลังให้กัน The ห้าไม้เท้าเมษสิงห์ธนูธาตุไฟ เขาไม่เคยลืมคุณนะ คุณอยู่ในใจเขาเสมอ เขาเอาคุณออกจากหัวไม่ได้คนคนนี้ ในใจของเขามีคุณตลอดเวลา คนคนนี้ เขาไม่เคยลืมคุณในใจของเขา เขามีคุณตลอดเวลา เขาคนนี้เขาไม่ลืมคุณนะ